ถ้าถ้าตามในเล็บมันจะเป็นเป็นแบบ
dark ดำดำหน่อยนะ
dark dark หน่อยเออ เอา
อยากได้ dark อะ
dark dark เลยใช่ไหมงั้นต้องเดินแล้วล่ะ พร้อมครับสามสองหนึ่ง ดีครับ ตรงนี้ก็ dark นะวอวอมัน dark
ได้ไหมเข้าไหม
มันจะเป็นสีนี้นะมาดูก่อน เอาไหม
อืมลองดูก่อนก็ได้
โอเค ดี ดีครับ เมื่อไปข้างหน้า ดีครับครึ่งตัวครับ ดี สวยเลยครับ เมื่อไปทางนี้ด้วยอ่าดีมาก เยี่ยมมาก ลองเออ สวย เยี่ยมมาก สวยมากครับ ทีนี้กดหน้าลงแล้วก็เอียงคอแล้วก็มองมาถูกต้องถูกต้อง ทำเป็นเตะเท้ามาเหมือนจะเดินสวย ทีนี้มองหน้ามาสามสอง ทีนี้อย่างนี้แหละยืนห่างๆแล้วก็พิงไป ถูกต้องอ่าใช่ใช่ สามสองหนึ่ง อ่า เอาอีกทีหนึ่งเท้าชิดแต่ยืนห่างนิดนึงนะเออถูกต้อง ถูกต้อง เมื่อขึ้นไปข้างบนเลยอ่า ทีนี้มองกล้องมา สวย สายตามองตรง อ่าทีนี้แบนลงไปอ่าถูกต้องแล้วทีนี้โน้มโยกตัวออกมาถูกต้องครับ เยี่ยม สามสองหนึ่ง เยี่ยมครับ มองขึ้นไปข้างบนถูกต้องสวย เยี่ยมมาก ขอค้างไว้นะค้างไว้นะเออ ค้างไว้ก่อนนะ ทีนี้สายตามองมาหากล้องนิดนึงเยี่ยมเยี่ยม เอามือปาดหน้าตรงนี้
ไม่ถนัด
ตรงนี้ เอามือเอามือฝั่งนี้แหละปาด เอาไว้แถวคางเออใช่ใช่ถูกต้อง ทีนี้มองกล้องมาหน่อย สายตามองตรงอีกทีหนึ่ง โอเค ไม่มีแสง พอไม่มีแสงสีไม่เพี้ยนครับ มันต้องรอเขาเปิดไฟมันจะแบบ แต่หน้าหน้าฝั่งนู้นนี่หว่าข้างหน้าฝั่งนู้นแสงแสงเข้า
ลองฝั่งนี้ก็ได้
เยี่ยม นี่ครับ ทีนี้ทำเป็นเกาะล้านนิดนึง ถูกต้อง เยี่ยม สามสองหนึ่ง อย่างนี้แล้วก็อันนี้ขาดไว้ จึ๊ก อ่า ใช่ ลองดู ลองดู เออ เออ ใช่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  ใช่ สามสองหนึ่ง สวย ดี ลองเอา เอาไอถืออันเนี้ย สั้นลง เมื่อกี้ลงมาตรงนี้ใช่ไหม เอาสั้นแค่ตรงบ่า ถูกต้อง สามสองหนึ่ง ทีนี้หันมาตรงๆกับผมเลย อ่า ถูกต้อง พร้อมครับ สามสองหนึ่ง เล่นขานิดนึง ไว้ข้างหลัง ใช่ สวย เยี่ยม ขออีกทีนึงยืนอยู่ตรงกลางช่องนี้เลย ใช่ เออ ค้างมานะ สามสองหนึ่ง เยี่ยม ทีนี้มองกล้องหน่อย ครึ่งตัว สามสองหนึ่ง สวย ลองดูช่อง ช่องนี้ ช่องตรงกลางนี่ สวย ทีนี้ครึ่ง เข้า เข้าใกล้นะ สามสอง สวย
หรือว่ามองอย่างงี้
ได้ ทีนี้งาน งานมือต้องมาละ แขนต้องมาละ ต้องแบบว่า
อืม
ถูมืออยู่ใกล้ๆอะไร หรือ หรือเล่นเล่น ใช่ ใช่ใช่ใช่ สายตามองมา สวย สอดผมไปข้างหลัง เออ สวย สายตามองตรง โอเค ดี ทีนี้หันหลังไป แล้วก็หันหน้ามา ใช่ เดี๋ยวกันนะ ถอยหลังมา จึ๊บ โอเค ประมาณนี้ สามสองหนึ่ง สวย ทีนี้มองกล้องมา สวย เยี่ยม สายตามองตรงไปทีหนึ่ง เออ แขน สามสองหนึ่ง โอเค โอเค